สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบเข้าม หนึ่งนะคะ ข้อที่ สี่สิบสาม นะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันเลยเนาะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาบอกว่ากระต่ายซื้อเตียงเพื่อนำไปขายต่อ โดยหวังกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดราคาสำหรับผู้ที่ซื้อด้วยเงินสดเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คือใครที่ซื้อได้เงินสดเนี่ยลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาป้ายนะคะ เขาบอกว่ากระต่ายเนี่ยจะได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะ เราไม่รู้เลยว่าต้นทุนกี่บาทขายกี่บาทหรืออะไรยังไงเป็นบาทอะค่ะ ไม่รู้เลยรู้แค่ว่ามันเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์เฉยๆถูกไหมคะ ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือสมมุติต้นทุน อ่าสมมุติต้นทุนเนี่ยให้เป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ สมมุติว่าซื้อของมาร้อยหนึ่งอยากได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยก็คือ ยี่สิบห้าบาทนะคะ ดังนั้นอ่ะกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเท่ากับว่าเราจะต้องติดป้ายขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทถูกไหม ก็คือต้องขายสูงกว่าต้นทุน ต้นทุนร้อยหนึ่งกำไรยี่สิบห้า แปลว่าต้องติดป้ายขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ปรากฏว่าพอมีคนมาซื้อปุ๊บ อ่ะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น แปดสิบ ส่วนร้อยของราคาป้ายนะคะ แปดสิบ ส่วนร้อยของราคาป้าย ดังนั้นนะคะ ใช้แม่ ยี่สิบ ตัด ยี่สิบ คูณสี่นะคะ ได้เป็น แปดสิบ ยี่สิบ คูณห้านะคะ ได้เป็น หนึ่งร้อย ถามว่าตัดอีกได้ไหม ตัดได้นะคะ ใช้แม่ห้าตัด ห้าหนึ่งห้า นะคะ อ่ะ ห้าหนึ่งห้า นะคะ ห้าคูณยี่สิบห้า นะคะ ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า สี่ ก็มีค่าเป็น หนึ่งร้อย ปรากฏว่าจากตอนแรกเนี่ย สรุปได้ว่าต้นทุนร้อยหนึ่ง อยากได้กำไร ยี่สิบห้า บาท ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ดันลดราคาลดไปลดมาปรากฏว่าขายเท่ากับต้นทุนเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ไม่ได้กำไร แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนคือเท่าทุนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นช้อยข้ององูนะคะ ไม่ได้กำไรแล้วก็ไม่ขาดทุน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะในชีวิตจริงอะเราไม่มีทางที่จะขายเท่าทุนได้เนาะ เพราะว่าอย่างในโลกความเป็นจริงอะเราไปซื้อของมาแล้วก็เสียทั้งค่าแพ็คใช่ไหม ค่าที่นะคะ ค่าน้ำมันไปเอาของ ค่าขายเท่าทุนเนี่ยยังไงก็ต้องขาดทุนเชื่อเถอะถ้าในชีวิตจริงนะคะ